สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Invest Forum ค่ะ เวียดนามนั้นได้เปิดเผยค่ะ ว่ามีการร่วมมือท้องถิ่นจีนทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย ทางด้านการเดินทางระหว่างประเทศ และการซื้อขายสินค้า หลังจากจีนได้เปิดประเทศค่ะ โดยสำนักข่าวซินหัวนั้นได้รายงานอ้างการเปิดเผยของกระทรวงต่างประเทศเวียดนาม ที่ว่าทางการท้องถิ่นเวียดนามนั้นกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางการท้องถิ่นจีน เพื่อดำเนินกิจกรรมความร่วมมือสำหรับผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศ หลังจากจีนได้ปรับนโยบายเพื่อรับมือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมา โดยทางด้านนายฟามทูฮัง รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเวียดนามค่ะ ได้ระบุว่าพลเมืองเวียดนามที่ต้องการเดินทางไปประเทศอื่นรวมถึงจีนนั้นควรจะปฏิบัติตามนโยบายวีซ่าการเข้าเมืองและกฎระเบียบโรคโควิด สิบเก้า ฉบับปรับปรุงของประเทศนั้นๆ และนอกจากนี้นายหังยังได้กล่าวค่ะว่าทางการเวียดนามและจีนนั้นได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนอย่างสม่ำเสมอในด้านความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อรับรองการไหลเวียนของสินค้ารวมถึงพยายามรับรองการดำเนินกิจกรรมการค้าและห่วงโซ่อุปทานอย่างราบรื่นควบคู่ไปกับการปฏิบัติตามแถลงการร่วมค่ะที่มีขึ้นระหว่างการเยือนจีนของเหงียนฟูจองเลขาธิการใหญ่คณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามขณะที่เข้าร่วมหารือระดับสูงเมื่อปีที่ผ่านมานอกจากนี้เขายังได้กล่าวอีกนะคะว่าประตูด่านพรมแดนจีนหลายแห่งนั้นจะใช้มาตรการอำนวยความสะดวกด้านพิธีการศุลกากรในช่วงเทศกาลตรุษจีนรวมถึงพิธีการศุลกากรโดยการนัดหมายล่วงหน้าพร้อมกับเสริมด้วยว่าหน่วยงานและผู้ประกอบการท้องถิ่นเวียดนามจำเป็นจะต้องปรับปรุงข้อมูลด้านนี้และต้องทำงานร่วมกับหุ้นส่วนจีนเพื่อพัฒนาแผนสำหรับการขนส่งและพิธีการศุลกากรสินค้าต่อไปซึ่งทางด้าน บี วาย ดี Auto บริษัทผลิตยานยนต์ไฟฟ้าสัญชาติจีนก็ได้เตรียมสร้างโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในเวียดนามเพื่อหวังลดการพึ่งพาจีนและใช้ supply chain ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นส่วนหนึ่งของการขยายตัวระดับโลกมากขึ้นโดย รอยเตอร์ส ได้อ้างแหล่งข่าววงในว่า บี วาย ดี นั้นจะลงทุนทางภาคเหนือของเวียดนามมูลค่าเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือประมาณ แปดพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทหลังจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์ของ บี วาย ดี ได้ผลิตแผงโซล่าในเวียดนามอยู่ก่อนแล้วซึ่งความเคลื่อนไหวนี้ได้ตอกย้ำเทรนด์ในภาพกว้างของ บี วาย ดี ที่จะลดการพึ่งพาจีนระหว่างที่การค้าตึงเครียดกับสหรัฐและการผลิตนั้นปั่นป่วนเพราะการล็อกดาวน์โควิดของรัฐบาลปักกิ่งในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่ง บี วาย ดี ได้ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นกับรอยเตอร์ซึ่ง บี วาย ดี นั้นมีฐานปฏิบัติการในเมืองซีอานได้รับการสนับสนุนจาก Berkshire Hathaway ของ Warren Buffett เพื่อผลิตทั้งรถไฮบริดปลั๊กอินและรถไฟฟ้าแท้ๆโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บี วาย ดี ได้มียอดขายรถ อี วี ในจีนแซงหน้าเทสลากว่า สองต่อหนึ่ง และปัจจุบันกำลังขยายกิจการไปตามประเทศต่างๆในเอเชีย เช่นสิงคโปร์และญี่ปุ่น รวมทั้งในยุโรป ซึ่งสิ่งที่เหมือนกับเทสลาคือ บี วาย ดี ควบคุม supply chain ส่วนมากไว้ได้ รวมถึงผลิตแบตเตอรี่ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ บี วาย ดี นั้นแตกต่างจากบริษัทผลิตรถยนต์หน้าเก่า โดยในเดือนกันยายนที่ผ่านมา บี วาย ดี ได้ประกาศว่าจะสร้างโรงงานประกอบรถยนต์ในไทยที่ผลิตได้ปีละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การลงทุนในเวียดนามเป็นการเพิ่มศักยภาพ ควบคุมต้นทุนและสร้างความหลากหลาย นอกเหนือจากจีนที่ความต้องการยังคงแข็งแกร่ง ส่วนทำเลที่ตั้งโรงงาน แหล่งข่าวได้เปิดเผยว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างเจรจาการก่อสร้างที่จะเริ่มต้นภายในกลางปีนี้ค่ะ ซึ่งยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะว่าส่วนประกอบชนิดใดที่ บี วาย ดี จะผลิตในเวียดนาม และจะรวมแบตเตอรี่และชุดแบตเตอรี่ด้วยหรือไม่ โดยการลงทุนตามแผนของ บี วาย ดี และโครงการ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์ จากบริษัทผลิตจอดิจิทัล บี โอ อี ที่รอยเตอร์นั้นรายงานไว้ คิดเป็นกว่า หนึ่งในสี่ ของเม็ดเงิน สองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ ที่บริษัทจีนทั้งหมดลงทุนในเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งแม้แต่บริษัทสหรัฐอย่าง Apple Incorporated และซัพพลายเออร์อย่าง Foxconn ของไต้หวัน และ Luxshare ของจีน ต่างก็พยายามหาฮับการผลิตทางเลือกเช่นกัน โดยเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามนั้นถือเป็นตัวเลือกหลัก และนอกจากนี้แหล่งข่าวยังได้มีการเปิดเผยอีกนะคะว่า บี วาย ดี นั้นกำลังหาเช่าที่ดินกว่า ห้าร้อย ไร่ในนิคมอุตสาหกรรม เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าจากที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์เช่าอยู่แล้วกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ โดยโรงงานในเวียดนามจะส่งชิ้นส่วนมาประกอบในโรงงานที่เมืองไทยค่ะ โดยการปฏิบัติการในเวียดนามจะตอบสนองตลาดท้องถิ่น ส่วนใหญ่เป็นบริการซ่อมบำรุงและอะไหล่ให้กับรถ บี วาย ดี ที่นำเข้าจากจีน ซึ่งนั่นจะเป็นการสร้างความท้าทายโดยตรงต่อ VinFast ผู้ผลิตรถยนต์ อี วี เวียดนาม ที่เริ่มต้นขายรถในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และวางแผนขยายกิจการในสหรัฐและยุโรป ซึ่งเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานั้น กระทรวงพาณิชย์สหรัฐได้พบว่า บี วาย ดี และบริษัทจีนรายอื่นๆ หลบเลี่ยงภาษีสหรัฐที่เก็บจากแผงโซลาร์เซลล์มานานนับ สิบ ปี หากได้ข้อสรุปดังกล่าวในเดือนพฤษภาคมนี้ ก็เท่ากับว่าบริษัทเหล่านั้นจะต้องถูกเก็บภาษีสินค้าที่ผลิตในเวียดนามและประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อื่นๆด้วย และทางด้านหนังสือพิมพ์เวียดนามนิวส์ได้อ้างอิงการคาดการณ์จากธนาคาร Standard Chartered ซึ่งระบุว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี ของเวียดนามจะขยายตัวถึงร้อยละ เจ็ดจุดสอง ส่วนอัตราเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มขึ้นแต่ร้อยละ ห้าจุดห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ โดยหนังสือพิมพ์ได้ระบุเวียดนามนั้นมีศักยภาพการเติบโตสูงในระยะปานกลาง แต่การขาดดุลการคลังอาจจะยังคงอยู่ และเป็นสาเหตุของการเกิดภาวะเงินเฟ้อ อีกทั้งมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางเวียดนามจะเพิ่มอัตราดอกเบี้ย หนึ่ง จุดในไตรมาสแรกของปีนี้ และคงอัตราดังกล่าวไปจนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ขณะที่ธนาคารได้มุ่งไปสู่ทิศทางที่เข้มงวดเพื่อรักษาเสถียรภาพ นอกจากนั้นทางด้านหนังสือพิมพ์เวียดนามนิวส์ยังได้คาดการณ์อีกว่าธนาคารกลางเวียดนามจะเฝ้าระวังอัตราเงินเฟ้อสกุลเงินดองเวียดนามที่อ่อนค่าลงและความไม่มั่นคงทางการเงินที่เกิดจากสินเชื่อที่มีความเสี่ยงในภาคอสังหาริมทรัพย์พร้อมกับเสริมว่าธนาคารกลางเวียดนามอาจจะพึงพอใจกับสกุลเงินดองที่ค่อนข้างแข็งตราบใดก็ตามที่ไม่กระทบความสามารถในด้านการแข่งขันทางการค้าซึ่ง จี ดี พี ของเวียดนามนั้นได้เติบโตถึงร้อยละ แปดจุด จุดศูนย์สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งสูงมากเมื่อเทียบกับร้อยละ สองจุดห้าหก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนเป้าหมายของการเติบโตในปีนี้อยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าส่วนในด้านตลาดหุ้นเวียดนามนั้น บลจ.กสิกรไทยได้ชี้ค่ะว่ายังสามารถลงทุนได้ ถึงแม้ว่าราคาจะปรับลดเยอะ แต่เชื่อว่ามีโอกาสที่จะฟื้นตัว หลังจากปีที่ผ่านมานั้น ดิ่งลงอย่างหนักถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง การเติบโตของเศรษฐกิจที่ยังอยู่ในระดับสูง และต่างชาติสนใจไปลงทุนในประเทศเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตามจะต้องจับตาเงินเฟ้อและสภาพคล่องของสินเชื่อเวียดนาม โดยเชื่อว่ารัฐบาลและธนาคารกลางเวียดนามนั้นมีแผนและสามารถรับมือได้ โดยจากความกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดและอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการลงทุนทั่วโลก การปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นเวียดนามในปีที่ผ่านมา มีสาเหตุหลักเริ่มมาจากมาตรการของทางการที่ออกมาปราบปรามเรื่องการปั่นหุ้นและแอนตี้คอร์รัปชันตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมและเมษายน ทำให้มีผลกระทบเป็นวงกว้างต่อตลาดหุ้นในหลายอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะภาคอสังหาริมทรัพย์และธนาคารพาณิชย์ รวมถึงในช่วงต้นเดือนตุลาคมที่มีข่าวการจับกุมประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ ข้อหาทุจริตหุ้นกู้ ตลอดจนมีข่าวลือว่ามีธนาคารพาณิชย์เอกชนรายใหญ่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย จึงทำให้เกิดแรงเทขายจากนักลงทุนรายย่อย ซึ่งมีการใช้ Margin Loan ถูก force sell อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นบัญชีการกู้ยืมเพื่อซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหุ้นเวียดนาม ถูกบังคับขายจากราคาหุ้นที่ปรับตัวลงแรง โดยตลาดหุ้นนั้นได้ปรับลงมาอย่างต่อเนื่อง และมีแรงเทขายอย่างหนักอีกครั้งในเดือนกันยายนที่ผ่านมาจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสภาพคล่องในระบบ